ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ครับเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องพ่นยาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพลงของยูคาเลิกใช้งานแล้วครับเพราะว่าอยู่แค่ยูคา
สัมพันธ์ในเรื่องของระบบส่งเสริมการเกษตร ในเรื่องให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน เปิดงานกิจกรรม Learning Day และงานรณรงค์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์แก่เกษตรกรของจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้เรื่องของการลดต้นทุนการผลิตตามนโยบายของคสช.
ที่จะต้องแข่งขันเพื่อการต้อนรับสู่เปิดการ EC นั้น รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อภาคการเกษตรเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่าปีละ มากมายมหาศาล แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันการจัดงาน Learning Day ในวันนี้ เป็นงานในจัดรวมทั้งสิ้น 3 วันคือวันที่ 17 คือวันนี้ 18
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับตลอดจนถึงเรื่องการลดต้นทุนนะครับหรือลดรายจ่ายเพราะเราต้องแข่งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจะทำให้เรานั้นครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุกๆท่านนะครับที่ทำให้กิจกรรม
มาแนะนำเรื่องเครื่องจักรกลในเรื่องของการขุดมันสำปะหลัง นี่ก็เป็นเรื่องเครื่องจักรกลในอนาคตของภาคเอกชนนะครับสำหรับภาค
ต้องขาดอินทรีย์วัตถุ อย่างมากนะ อาจจะ ที่
การเก็บดินมาตรวจวิเคราะห์เนี่ยเราทำหรือยังไม่รู้ NPK แล้วก็วิเคราะห์
ชาวบ้านทำเองได้
ไม่ครับ อันนี้เรามาให้ดูว่าไอ้
นำเสนอหน่อยได้ประธานใหญ่
ราคา อาจจะเป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้า ประธานเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับจากบูธ